วันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2567 ที่โรงพยาบาลฝาง นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมาย ให้นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ณ โรงพยาบาลฝาง เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจในพื้นที่ฝางแม่อาย และอำเภอใกล้เคียง ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึง ที่ศูนย์บัญชาการดับไฟป่าเชียงใหม่ นายดุสิต พงศาพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดเชียงใหม่ ขอรายงานจุดความร้อน ฮอตสปอต ประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 รอบบ่าย จังหวัดเชียงใหม่พบจุดความร้อนจำนวน 34 จุด พบในพื้นที่อำเภอ แม่แจ่ม 13 จุด จอมทอง 6 จุด ฮอด 3 จุด สันป่าตอง 3 จุด แม่ริม 2 จุด อมก๋อย 2 จุด แม่แตง 1 จุด สันทราย 1 จุด กัลยาณิวัฒนา 1 จุด เชียงดาว 1 จุด เวียงแหง 1 จุด ทีมเชียงใหม่ เร่งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
โรงพยาบาลสวนปรุงต้อนรับคณะศึกษาดูงานและจัดกิจกรรมฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวชศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพห้วยดินดำ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นายแพทย์กิตกวีโพโน ผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงมอบหมายให้นางเรนูสุรพิสิทธิ์หัวหน้าตึกผู้ป่วยธนู ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพห้วยดินดำให้การต้อนรับคณาจารย์และนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพในโอกาสเข้าศึกษาดูงานและร่วมจัดกิจกรรมฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวชณศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพห้วยดินดำโรงพยาบาลสวนปรุงตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
สมาคมกำนันลงพื้นที่ให้กำลังใจกับฝ่ายปกครอง เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 เวลา 11:30 น.นายอุ่นเรือน คำพิโลนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมได้ร่วมกันลงพื้นที่เข้าเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับฝ่ายปกครอง ที่ได้รับอุบัติเหตุรถตกเขาขณะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการดับไฟป่าในเขตตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ณ โรงพยาบาลจอมทองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับได้มอบสิ่งของให้แก่ผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุ ซึ่งพี่น้องชาวราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินไม่ทิ้งกันกับคำว่าพี่น้อง